ธนัทชัยวชิรศักดิ์หรือนัทกรุงสยาม เขาเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนวัดเบญจมาบพิตรและเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง เมื่อครั้งที่เข้าแข่งขัน และได้รางวัลแฟนพันธุ์แท้จตุคามรามเทพเมื่อปี สองพันเจ็ด ด้านงานพิธีกร คุณนัทรับหน้าที่พิธีกรมาแล้วหลายรายการ และในวันนี้เขาพร้อมแล้วกับการพาพวกเราไปบุกตะลุย คุยกับเยาวชนคนรุ่นใหม่ ในรายการ วาไรตี้ทีน
เราอยู่ในพระมหามณฑปของวัดไตรมิตรวรวิหารแล้วนะครับ ด้านชั้นสองนี่คือ
คือศูนย์ประวัติศาสตร์ของคนจีนแล้วก็อยู่ใต้ ถ้าผมเป็นนายกแล้วฮะอย่างแรกผมจะปรับปรุงการศึกษา ผมจะมองว่าการศึกษาไทยนั้นเสียไม่ใช่เพราะว่าเด็กครับ
อืม
ผมจะบอกผู้ใหญ่ครับ
อืมอืม
คุณไม่สามารถจะโทษเด็กได้นะฮะ ถ้าเด็กเป็นคนเรียนหลักสูตรคุณแล้วไม่ดี คุณคุณต้องมองก่อนว่าคุณทำหลักสูตรที่เหมาะสมกับเด็กไทยหรือยัง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ วาไรตี้ทีน ครับ Variety มันๆของคนที่มีวัยและหัวใจเป็นทีน เช่นคุณครับ วันนี้เรายังอยู่ที่โรงเรียนไตรมิตรวิทยาลัย ซึ่งที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับคือพระมหามณฑปของวัดไตรมิตรนะครับ ด้านในนี่ครับประดิษฐานองค์หลวงพ่อทองคำวัดไตรมิตรครับ ซึ่งมีทั้งหมด สาม ชั้นนะครับ ชั้นที่เราจะเริ่ม พาท่านผู้ชมเข้าไปชมคือชั้นสองครับ เดี๋ยวชั้นสองมีอะไรนะครับ เราไปชมพร้อมๆกันครับ เชิญครับ ที่นี่จะมีถุงครับ ให้ใส่รองเท้าแบบนี้ครับ แล้วก็ถือรองเท้าเข้าไปเลยครับ เพื่อจะป้องกันการทำให้รองเท้าสูญหายจากพวกมิจฉาชีพนะครับ เชิญด้านในนะครับ เดี๋ยวมีน้องๆรอเราอยู่ครับ แฟบเอาละครับเข้ามาแล้วโอ้โหอลังการมากครับอ่าน้องครับ สวัสดีครับ เอาละครับตอนนี้เราอยู่ในพระมหามณฑปของวัดไตรมิตรวรวิหารแล้วนะครับด้านชั้นสองนี่คือ
คือศูนย์ประวัติศาสตร์ของคนจีนแล้วก็เยาวราช
อ๋อซึ่งจะเป็นรวมเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับเยาวราช
เกี่ยวกับเยาวราชแล้วก็คนจีน
และเกี่ยวกับจีนอ๋อเอาละครับเดี๋ยวเราจะให้น้องๆพาชมด้านในชั้นสองนะครับแต่ก่อนจะพาชมผมขอเอาถุงรองเท้าผมไปวางไว้ก่อนนะครับเชิญครับ ห้องนี้คือ
ห้องนี้คือเป็นห้องฉายภาพสามมิตินะครับเป็น Neo Magic Vision
อือฮึ
ที่จะสื่อเกี่ยวกับครอบครัวของคนจีนที่อยู่ในเมืองไทยครับผม
อือฮึ อ้าวตอนนี้เรามีมัคคุเทศก์ที่แปลเป็นภาษาจีนด้วย
呃，这个呢是用三 D 荧幕来表达出一位华裔老人他来泰国的来历。
อือฮึอ่าแล้วครับถัดจากห้องนี้ไปเป็น
เป็นเอ่อเป็นการนำเข้าของเรือสำเภาครับข้างในใช่ไหม
อ่าเชิญครับ
ตรงนี้ฮะคือประวัติของชาวจีนนะทั้งหลายทั้งหลายนะฮะที่อยู่คือคนจีนมายังไงมาทำอะไรในเมืองไทยมาเมื่อกรุงรัตนโกสินทร์ที่เขียนอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม อืม อืม
อย่างตรงนี้ฮะเป็นการเก็บภาษีฮะ
ครับ
ก็การเก็บภาษีเขาเรียกว่าการผูกปี้ของของคนไทย แล้วก็ราชการต่างๆที่มีความเกี่ยวข้องกับคนจีนในสมัย
ครับ
ยุครัตนโกสินทร์นะ
อืม
และอย่างนี้ครับสินค้าส่งออกของเมืองไทยนะก็ยังมีแบบพวกพริกไทยรังนกอะไรต่างๆนะซึ่งเป็นสินค้าส่งออกหลักของเมืองไทย อย่างตรงนี้นะเป็นการจำลองใต้ท้องเรือของเรือสำเภานะแล้วก็จะมีจอมอนิเตอร์แสดงถึงความยากลำบากครับนี่คือตอนที่พายุมา
อ่าฮะ คือตอนนี้เหมือนเราอยู่ในเรือสำเภาจริงๆอ่าฮะ
ใช่ครับแล้วตอนนี้ก็เหมือนตอนฝนตกเนี่ยอย่างเงี้ยมีคนจีนอยู่ข้างบนด้วย
นี่คือบรรยากาศใต้ท้องเรือสำเภา
ใช่
ซึ่งนี่แหละเป็นคนที่เดินทางจากใต้ท้องเรือสำเภาเนี่ยช่วยบรรยายเป็นภาษาจีนครับ
这你看到就是在大红盘里面，就是中国人来泰国之前，必须得经过海浪、风吹雨打。
และที่เขาเป็นคนจีนเนี่ยเขามีเพื่อนที่เป็นชาวต่างชาติมาด้วยครับ
This is a boat that they simulate uh, the way that Chinese come to Thailand,
อ่าฮะ
and there was a monitor that showed that how uh, how difficult that they can come in here.
อ่าฮะเหมือนเราจำลองสถานที่ที่เป็นเรือสำเภาจริงๆซึ่งเราเดินไปอีกนิดนึงก็จะเป็นช่วงหน้าเรือสำเภานะครับถูกใจผู้ออกแบบมากครับ
ตรงนี้ครับเอ่อจำลองชุมชนของคนจีนนะในสมัยก่อนฮะ
อืมอืม
ชุมชนชุมชนต่างๆส่วนใหญ่จะอยู่ที่สำเพ็งนะฮะ
อืมก็เป็นการดำเนินชีวิตของชาวจีนในสมัยก่อน
ใช่ทั่วไปครับผม
นะครับ
อย่างห้องนี้นะครับเป็นการจำลองถนนเยาวราชทั้งถนนนะของในสมัยอดีต
ครับ
แล้วก็เป็นบล็อกต่างๆนะที่แสดงถึงขนบธรรมเนียมประเพณีแล้วก็ความสำคัญต่างๆของคนจีนที่อยู่ในเมืองไทย
คือด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นการจำลองทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
ของเยาวราช
ใช่
ไม่ว่าเยาวราชจะมีอะไรก็แล้วแต่จุดเล็กจุดน้อยแต่ทางด้านขวามือก็จะเป็น
ใช่
จุดย่อยๆที่เป็นจุดที่มีความสำคัญของเยาวราชทั้งหมดเช่นเดียวกันจะเป็น ขนบธรรมเนียมจะเป็นประเพณีจะเป็นชีวิตประจำวันของเขาของชาวเยาวราชทั้งหมดโอ้โหถือว่าสุดยอดครับเราก็เดินชมหน่อยนะฮะ
นะฮะอย่างห้องนี้นะฮะอย่างที่ห้องเราเขียนว่าก้าวสู่ปัจจุบันนะฮะก็คือ
ครับ
ห้องที่จารึกบุคคลสำคัญของคนจีนที่มาอยู่ในเมืองไทย
อือฮึอือฮึ
คนต่างๆมากมายฮะแล้วก็ประวัติของคนทั่วไปที่อยู่ในเยาวราชด้วย
หลากหลายอาชีพนะครับ
ใช่ครับ
ก็เริ่มตั้งแต่เนี่ยฮะคุณละออหลิมเสี่ยงทายนะครับคุณอู๊ดแซ่จันซึ่งอาชีพเยอะแยะมากมายนะฮะแต่ละอาชีพและที่สำคัญตรงนี้ท่านผู้ชมจะเห็นกระจกนะครับกระจกเนี่ยมีกุศโลบายที่ว่าคุณจะต้องทำความดีหรือทำสิ่งที่เป็น history ของคุณเพื่อที่ให้คุณมาจารึกแบบนี้บ้างโดยการที่ส่องกระจกดูเข้าไปฮะก็จะเห็นตัวเรานะครับ เอาละครับเราก็ถึงที่ประดิษฐานองค์หลวงพ่อทองคำองค์จริงแล้วนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาต บูชาท่านนิดหนึ่งนะครับ ครับหลังจากที่น้องไอซ์และ น้องเหลียงได้พาผมชมพระมณฑปของวัดไตรมิตรแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาฟังทัศนคติแล้วก็ความสามารถของเขากันครับว่าเขาทำอย่างนี้ได้อย่างไรครับเริ่มจาก น้องเหลียงก่อน
คือตอนเด็กๆผมก็ไม่ได้เรียนเก่งอะไรหรอกแต่ว่ามันเริ่มมาจากเอ่อฟังเพลงนะฮะ
ฟังเพลง
ครับผมเสร็จแล้วก็ชอบร้องร้องร้องอยู่คนเดียวเนี่ยแหละฮะแล้วก็มีอยู่วันหนึ่ง
อืม อืม
เพื่อนเขาด่าว่าร้องมั่ว
เออก็คือเพลงภาษาอังกฤษเออ
อ่า ใช่ใช่มันมันก็ทำเกิดแรง motivate นะให้ผมแบบไปไป
อืม
search ว่าเอ้ยมันร้องว่าอะไรวะแล้วจากนั้นมันก็เริ่มพัฒนามาเรื่อยๆโดยการเริ่มฟังเพลงแล้วดูหนังดูหนังไปเรื่อยๆมันก็จนมาถึงเป็นทุกวันเนี้ยฮะ
อืม อืม อ๋อเพลงตอนนั้นจำได้ไหมเป็นเพลงอะไรที่เราที่เราร้องมั่วตอนนั้นเพลงอะไร
ใช่ครับ เอ่อ My Love ฮะ
อ๋อเดี๋ยวสักสักนิดนิดสักนิดนี่ผมมั่วสักท่อนหนึ่งนี่
An empty street, an empty house, a hole inside my heart
อืม อืม อ่าตอนนี้ไม่มั่วแล้ว
อ่ะตอนนี้ไม่มั่วแล้ว
แล้วแล้วตอนที่มั่วตอนนั้นเราว่าไง
รู้สึกจะ An empty street and house and heart.
น้องไอซ์ก็มีแรงบันดาลใจอย่างไรทำไมถึงเก่งภาษาจีนจัง
แม่ผมอะเป็นคนจีนนะครับคือเขาก็อยากให้ผมเรียนภาษาจีน
อืม อืม
เพื่อในการสื่อสารเวลาคุยกับพ่อแม่คุยกับปู่ย่าตายายพวกเนี้ย
อ๋อ
ที่อยู่ฝั่งจีน
อ่ะเราก็ได้ไปเรียนที่เมืองจีนป่ะครับ
ได้ไปเรียนนะครับ
อ่ะไปเรียนตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ตั้งแต่เด็กเลยครับ
ตั้งแต่เด็กๆเลยอ๋อไปเรียนที่เมืองจีนตั้งแต่เด็กๆเลยแล้วไปอยู่ประมาณกี่ปี
ครับผม สิบสองปีอะ
ไปอยู่สิบสองปีซึ่งก็ได้ภาษามาแน่นอนนะอยู่สิบสองปี
ครับผม ก็ได้ครับ
นะฮะอะไรที่เรามองเห็นว่าประเทศจีนเนี่ยเขามีดีกว่าเราที่เราควรจะยึดเป็นเยี่ยงอย่างบ้าง
ไอ้ว่ามันเหมือนเหมือนกันนะครับ
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันเลยแต่ที่ไทยไอชอบอย่างหนึ่งคือมารยาท
มารยาท
คือเจอไม่ว่าเจอใครก็ยกมือสวัสดีอะ
เพราะว่าขนบธรรมเนียมของของของเราเนี่ยคือเจอกันก็ต้องสวัสดีครับอย่างนี้ใช่ไหมฮะแต่แต่ทางจีนไม่
ก็ส่วนใหญ่ถ้าเป็นแบบทางการเขาก็จะจับมือ
จับมืออืม
แต่ถ้าแบบว่าตามทั่วไปเขาก็แบบยิ้ม
ยิ้มเฉยๆอืมอ่ะไปเรียนที่นั่นอยู่สิบสองปีการศึกษาที่นู่นกับการศึกษาที่นี่ควรจะมีอะไรแลกเปลี่ยนหรือควรจะมีอะไรที่เราต้องไปไปตามเขาไหม
ยิ้มเฉยๆครับ ก็คือไอ้ว่าที่นั่นนะครับเรียนเวลาการเรียนของเขาในห้องเรียนนะที่นั่นเข้มกว่าครับ
อืม
คือที่ไออยู่นะห้องห้องไออยู่ประมาณเจ็ดสิบกว่าคน
เจ็ดสิบกว่าคน
แต่เงียบมากเลยครับ
อืมคือมีความตั้งใจสูงมากระเบียบก็สูงมาก
คือ ตั้งใจ ระเบียบสูงมากแต่ที่ไทยก็แบบเหมือนกับอิสระมากกว่า
อืม คุณไปอยู่จีนมาสิบสองปีแล้วกลับมาอยู่ที่ไทยคุณได้อะไรกลับมาบ้าง
ไอได้ความขยันมามากกว่า
ได้ความขยันของคนจีน
ใช่ครับ ที่จีนนะมันจะมีเอาความรู้พวกแบบใครก็ว่าสำนวนไทย
สำนวน
ใช่ครับ
อืม
คือมันจะเจาะลึกเลยบอกว่าคือเขาจะเอาแบบอย่างของคนสมัยก่อน
อืม
มาสอนเราให้เรารู้ว่าเราควรทำยังไงบ้างแล้วก็เขาก็จะฝึกเรื่องเกี่ยวระเบียบพวกนี้
อืม อืม
เอาให้ได้อะครับ
เห็นบอกว่าเมื่อตอนที่เรามาเรียนที่นี่เป็นครั้งแรกเมื่อประมาณห้าปีที่แล้วเนี่ยเราพูดภาษาไทยไม่ได้เลย
ครับผม
แล้วเราทำอย่างไร
คือส่วนตัวไออะไอเป็นคนชอบดูหนังครั้งแรกที่ดูหนังไทยนะคือแบบเขาพูดอะไรก็ปล่อยเขาไปเพราะเราฟังไม่ออกเราก็ดูภาพเอาจนกับว่าคือแบบเราอยากรู้ไง
อืมอยากรู้
ว่า เขาพูดอะไรกัน
อืม
แล้วเวลาสอนพวกนี้ก็มีอาจารย์เขามาช่วยสอนด้วยไงเขาก็จะอธิบายให้อย่างเนี้ยแล้วส่วนเพื่อนก็ก็เวลาคุยกับเพื่อนอ่ะคุยไปปุ๊บบางทีเราพูดผิดใช่ไหม
อืม เออเขาก็จะบอก
เพื่อนก็แบบ เพื่อนจะหาคำก่อนจะหาก่อนแล้วค่อยบอกเราอย่างนี้
อ๋อครับ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ เห็นบอกว่าทั้งสองท่านเป็นตัวแทนของนักเรียนโรงเรียนไตรมิตร เวลามีกิจกรรมสำคัญจะมีหน้าที่ที่ด้านนี้จะเป็นผู้ที่บรรยายภาษาอังกฤษ
ใช่ครับ
ส่วนนี้จะเป็นผู้ที่บรรยายภาษาจีน
ภาษาจีน
ซึ่งนี่ก็คือผู้ที่ได้รางวัลเพชรยอดมงกุฎเหรียญเงินนะฮะ ส่วนเราเนี่ยเคยไปแข่ง
Impromptu speech ครับเป็นสุนทรพจน์แบบที่ไม่ต้องเตรียมตัวครับ
อืม
ครับผมก็ได้เอ่อได้ที่ห้าของเอ่อระดับประเทศนะ
อืม ระดับประเทศได้อันดับห้าอืมตอนที่เราได้เป็นตัวแทนของโรงเรียน
ครับผม ครับ
เราทำหน้าที่เป็นมัคคุเทศก์ให้กับงานอะไรบ้าง เช่น
ก็เมื่อมีคนสำคัญมาอย่างเอ่อฮั่นปั้นครับคือเอ่อกระทรวงศึกษาธิการของจีนเราจะเรียกเขาว่าฮั่นปั้นเวลาเขามานี่ก็ผมกับเขาก็จะคือใครบรรยายภาษาอังกฤษก็บรรยายไปใครบรรยายภาษาจีนก็บรรยายครับผมก็ไปด้วยกันเรื่อยๆตลอด
อ่า อืม อืม อืมฮั่นปั้นทำไมเขาต้องมาที่นี่ฮั่นปั้น
ฮั่นปั้นเป็นเพราะว่าเขามีความสัมพันธ์ต่อวัดวัดไตรมิตรนะฮะโรงเรียนผมเนี่ยมานานแล้วก็คือแล้วก็เปิดห้องขงจื่อด้วยแล้วก็มีความสัมพันธ์คือเราเป็นโรงเรียนแห่งแรกแห่งแรกๆนะที่สอนภาษาจีนและก็ติดต่อเขามาโดยตลอดครับ
อืม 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 คือคือเห็นว่าใช้เงินไปเป็นหลักสิบล้านที่ที่จะทำห้องเรียนขงจื่อเนี่ยให้สำเร็จนะฮะซึ่งเป็นการร่วมมือระหว่าง
ไทยจีน
ไทยจีน แต่แต่ต้องบอกว่าเงินทั้งหมดทุกบาททุกสตางค์เนี่ย
จีนครับ
ฮั่นปั้นเป็นคนจ่าย
ครับผม
นะฮะน่าคิดนะฮะฮั่นปั้นเขาจ่ายหมดฮะแต่เราไม่ต้องจ่ายนะฮะกระทรวงศึกษาเราไม่ต้องจ่ายเลยฮั่นปั้นเขาจ่ายนะฮะลองไปคิดดูนะฮะน้องเป็นยังไงฮะเราเราพอเรารับฮั่นปั้นมาเขาเขามาเนี่ยเขาเขามาทำอะไรบ้างฮั่นปั้น
ผมคิดอย่างแรกนะว่าฮั่นปั้นเขาทำถูกแล้วอะฮะ
อืมอืม
คือเขาเสียเงินก็จริงแต่ว่าคือเขาสร้างสร้างประชากรที่พูดภาษาจีนได้
อืม อืม อืม
ซึ่งในอนาคตนั้นถ้าประชากรที่พูดภาษาจีนได้เยอะขึ้น
อืม
คนแรงงานในไทยหรือว่าคนไทยที่เก่งนะฮะและพูดภาษาจีนได้ก็ต้องไปทำงานกับเขาแล้วคือเขาก็จะได้มีคนดีๆทำงานด้วย
อืม น่า อันนี้ก็เป็นสองแง่อีกเช่นเดียวกันในการคิดนะฮะเขามาลงทุนให้เราอะแต่เขาก็เอาบุคลากรเราไปได้
ครับผม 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 ใช่
อ่าฮะอ่าฮะถ้าถ้าคุณมีโอกาสได้เป็นนายกรัฐมนตรีคุณจะทำอะไรเป็นอย่างแรก
อย่างแรกผมจะปรับปรุงการศึกษา
อืมอืม
คือคือผมตั้งแต่เด็กครับผมเกิดมาผมเป็นคนชอบมองในอีกแง่หนึ่งของทุกๆอย่างฮะ
อืม อืม
ผมไม่เคยสมมติว่าคนอื่นเขามองหยินผมจะมองหยาง
อืม
ผมจะมองว่าการศึกษาไทยนั้นเสียไม่ใช่เพราะว่าเด็กครับ
อืม
ผมจะบอกผู้ใหญ่ครับ
อืมอืม
คุณไม่สามารถจะโทษเด็กได้นะฮะถ้าเด็กเป็นคนเรียนหลักสูตรคุณแล้วไม่ดี
อืม อืม
คุณต้องคิดว่าทำไมเขาเรียนหลักสูตรคุณไม่ดี
อืม
หลักสูตรคุณเป็นยังไงคุณเคยกลับมาดูไหม
อืม
คุณคุณต้องมองก่อนว่าคุณทำหลักสูตรที่เหมาะสมกับเด็กไทยหรือยังไม่ใช่ว่าคุณเอาหลายๆอย่างเนี่ยมายัดใส่หัวเด็กอย่างอย่างผมผมอนุญาตนะผมไม่ได้ผมไม่ได้มีความแรงต่อต้านนะเลขอย่างเงี้ยฮะ
อืม อืม อืม
คือ เท่าที่ผมได้ยินมานะจริงไม่จริงหรือเปล่าไม่รู้
อืม
ถ้าเกิดคุณเรียนเลขในเมืองไทยเนี่ยได้ระดับปานกลางคุณไปอเมริกาเนี่ยคุณจะเก่งมาก
อืม
เพราะว่าทำไม อเมริกาเนี่ยเรียนเลขคือเรียนเลขนะไม่ใช่จำสูตร คนไทยจำสูตรจำตัวนี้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 แต่ต่างประเทศเขาสมมติว่า
อืม
x บวก y เท่ากับสอง
อืม
เขาไม่มานั่งว่าเออ x เนี่ยไปบวก y มันได้อะไรเขาจะนั่งว่า x คืออะไรความหมาย definition ของ x คืออะไรและ y คืออะไร
อืม อืม
เรียนตัวนั้นให้เข้าใจเมื่อคุณเจอสูตรตัวไหนมาหรือเจอข้อไหนมาคุณก็จะทำได้
ในความคิดของเราคิดว่าเรียนเยอะเกินไป
ผมว่าเราเรียนน้อยเกินไปนะฮะ
เราเรียนน้อยเกินไป
ใช่ฮะแต่เราเรียนเยอะในสิ่งที่ผิดหรือเปล่าแล้วก็เรียน
ไอสิ่งที่ควรเรียนเราเรียนน้อยไปหน่อย
เรียนน้อยมากฮะ
เออ
อย่างที่ผมเป็นห่วงที่สุดเลยเนี่ยคือประชาคมอาเซียนเนี่ย
อ่ะ
ตอนนั้นผมได้ไปมีโอกาสไปเอ่อ impromptu speech นะฮะเป็นทำสุนทรพจน์และเสร็จแล้วผมได้พูดเรื่องนี้ขึ้นมาคุณเอาเด็กเนี่ยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งประเทศเนี่ย
ครับ
มาโปะไปตรงข้างหน้าฮะโปะว่าเนี่ยคนไทยเราพูดได้
ครับ ครับ
แต่พอเขามาจริงๆเนี่ยเราพูดไม่ได้หรอกฮะ
ครับ
คือผมว่าไม่ได้อะไรว่าว่าคนไทยหรือว่าอะไรผมผมเนี่ยรักคนไทยมากแต่ว่า
อืม อืม
คือสิ่งที่เราเรียนฮะสิ่งที่เราสอนมันผิดหรือเปล่า
อืมอืมอืม
คือภาษาเนี่ยคุณเก่งเลขแค่ไหนนะฮะคุณไปสมัครงานที่ไหนคุณสมัครงานบัญชีอะบัญชีคือใช้เลข
อืม
เขาไม่ถามว่าคุณเก่งเลขหรือเปล่าเขาไม่ถามว่าคุณเก่งวิทยาศาสตร์เก่งชีวะหรือเปล่าเขาจะถามว่าคุณพูดภาษาอะไรได้บ้าง
เออ อืม
เท่าที่ผมเคยได้ไปต่างประเทศมาซึ่งไปดูเด็กที่เขาเรียนแล้วเนี่ย คือเด็กเขาเคารพชาตินะฮะไม่ใช่ว่าคนไทยไม่เคารพนะแต่ว่าผมว่า คือความเคารพของเขาเนี่ยเขาเคารพในถูกทาง
ครับ
คือของเราเนี่ยทะเลาะกัน
ครับ
แล้วก็บอกเรารักชาติ
อืม
เราถูกผมรักชาติคุณผิดผมรักชาติ
อืม อืมอืม
ไม่มีใครครับที่ผมว่าถูก
อืม
ถ้าคุณทะเลาะกันคุณผิดทั้งคู่ฮะ
อืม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 
และอีกอย่างหนึงก็คือสิ่งที่ต่างประเทศเขาเรียนก็คือเขาเรียนมาคือเขาเคยเป็นเมืองขึ้นก็จริงเสียเอกราชก็จริงแต่ที่ที่เขาได้ก็คือภาษาครับ
ครับ ครับ
ภาษาและการพัฒนาคน
อืมอืมอืม
ครับผม คือเราภูมิใจเนี่ยภูมิใจเป็นสิ่งที่ถูกครับ
ครับ
แต่ว่าเราควรพัฒนาด้วย
อืม
ครับผมอย่าปล่อยให้มันเป็นแค่ชื่อฮะอย่าปล่อยว่าเรามีเอกราชแล้วปล่อยไป
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ อ่า อ่าฮะ
อย่าอย่าแค่นั้นนะ
ฮะ ถ้าเกิดว่ามาทางนายกไอซ์ ไอซ์อยากทำอะไรเป็นอย่างแรก
ก็เรื่องหนึ่งการศึกษา
อะอะไร หนึ่งคือการศึกษา
แล้วเรื่องที่สองคือเกี่ยวกับยาเสพติด
อ่ะสองยาเสพติดสาม
ก็คือการเงินครับ
การเมืองอ่ะอันนี้เอาเอาการศึกษาก่อนจะทำอะไร
ให้เขารู้ว่าเวลาเรียนอ่ะคือเวลาเรียนเวลาเล่นคือเวลาเล่น
อืม
ให้เขาฝึกมีความว่าระเบียบ
มากขึ้นกว่านี้
ใช่ครับให้เขาสอนให้เขารู้จากคำว่าคิดดีทำดีแล้วก็พูดดีอะครับ
อ่า อ่า ต่อมาเป็นยาเสพติด
ยาเสพติดเหรอครับผมบอกว่าผมเราคนที่จะแบบ ตรวจสอบแล้วก็ ลงโทษคนผู้ที่แบบผลิตอะ
ลงโทษกับตรวจสอบคนที่ผลิต
ลง ลงโทษแบบไม่ใช่แบบเบาๆนะไม่ใช่ไปถึงว่าคนนี้แบบมีชื่อเสียงมีอะไรโด่งดังใช่ไหมโดยที่จะลดโทษให้เขา
อ่า อ่า อ่า
คือทุกคนเท่าเทียมกันนะครับ
อ่าคุณกำลังบอกว่าพอคนนี้ดังหน่อยคนนี้มีเงินเยอะหน่อยก็กฎหมายก็ทำอะไรไม่ได้
ใช่ครับ
อ่าประมาณนั้นข้อที่สามที่เราอยากจะแก้ไขคือการเมือง
การเมืองนะครับ ผมอยากจะบอกว่าการคนที่ได้ทำงานทางด้านการเมืองพวกนี้
อืม
ทุกคน มี ความรู้แล้วก็การศึกษาที่ระดับสูงมาก
ครับ ครับ
แต่ว่าเท่าที่ผมรู้สึกมันทำตัวเหมือนกับแม่ค้าในตลาดครับ
แม่ค้าในตลาด
คือเราควรที่จะเอาความรู้ของเราไปใช้
อืม อืม
แต่เรากลับด่ากันไปด่ากันมาว่า
อ่า
คุณน่ะทำผิดอะไรบ้างอะไร
อืม
ทำไมเราไม่ใช้สมองคิดโดยใช้หลักฐาน
อืม
หลักฐานเหตุผล
หลักฐานเหตุผลอืม
ใช่ ในการแบบแก้ไขพวกนี้
แก้ไขอืมอืมอืม
แก้ไขอ่ะ คนไทยมีแบบอย่างที่ดีที่สุดแล้วนะในหลวงครับ
ครับ ครับ
เป็นแบบอย่างที่ถือว่าดีที่สุด
อื
ที่ย้ายมาเมืองไทยรู้สึกว่า
ม
ดีมาก คือทั้งเมตตา
ครับ
ทั้งแบบทำทุกอย่างเพื่อประชาชนนะครับ
ครับ
คือถ้าทุกคนทำตาม ทำตามเหมือนท่านเลย
ครับ
ไอ้ว่าประเทศไทยนะคงแบบไม่ต้องแบบใช้ต่อยกันอย่างที่มิสเตอร์เจ็บอะ
<laughs> สุดท้ายนี้เราทั้งสองคนมีอะไรอยากจะ บอกกับท่านผู้ชมไหม
เมื่อวันก่อนอ่ะผมได้เดินไปตรงแถวเซ็นทรัลเวิลด์ครับ
ครับ
ผมเห็นชาวต่างชาติ
อืม
เวียดนาม
อืม
ฝรั่งออสเตรเลียเข้ามาซื้อของ
อืม
คือทุกคนเขาก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆครับแต่ว่าอยู่ดีๆผมก็เกิดอารมณ์โกรธขึ้นมา ผมโกรธว่าทำไมเขาเข้ามาได้ง่ายขนาดนี้แล้วแล้วเขาทำไมถึงคนไทยเนี่ยเวลาซื้อของกับเขาเนี่ยเขายิ้มจังเลยเขาเขาให้การบริการเขาดีจังเลย
อืม อืม
กับที่คนไทยนี่ก็บึ้งบึ้งโอเคโอเคโอเคพอฝรั่งมาก็ยิ้ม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 ให้
อืม
คือเราเขาเราไม่ค่อยเคารพพวกเราเองฮะแล้วเราก็ปล่อยให้คนอื่นนั้นเข้ามาฮะเหมือนกับแอฟริกาฮะ
อืม
แอฟริกาเป็นเป็นเป็นถิ่นของคนดำฮะ
ครับ
จนจนเอ่อพวกคนขาวเข้ามา
ครับ
ตอนแรกเขาเขามีปรัชญาว่าอย่างนี้คือคนดำอยู่ตรงนี้คนขาวเขาจะเขาถามเข้ามาได้ไหมคนดำเข้ามาเลย
ครับ ครับ
มาอีกทีหนึ่งคนขาวเข้ามาได้ไหมผมพาลูกเมียมาด้วยได้ไหมเอามาสิ
อืม อืม
คนขาวเข้ามาสร้างบ้านตรงนี้ได้ไหมได้เลย
อืม
คนขาวเข้ามาได้ไหมขอสร้างรั้วได้ไหมอ๋อแล้วแต่และสักพักหนึ่งคนขาวเข้ามาเข้ามาพอสร้างรั้วสร้างรั้วก็กลับคนดำออกมา
อืม
มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละฮะถ้าเกิดเราไม่แก้ไขอะไรสักที
อืม อืม อืมคุณกำลังบอกว่า
เรา
พยายามรักษา
เคารพรักประเทศตัวเองให้จริงๆอะฮะอย่าใช้คำว่าเอกราชในทางพร่ำเพรื่อฮะแล้วก็อย่าใช้คำว่ารักชาติผมรักชาติอะไรอย่างนี้
อืม อืม อืมอืม
ครับผม
ครับและนี่แหละครับคือทัศนคติและความคิดเห็นของน้องไอซ์กับน้องเหลียงจากโรงเรียนไตรมิตรวิทยาลัยครับซึ่งผมว่า ลึกซึ้งก้าวล้ำและก็ไม่เหมือนไม่เหมือนกับที่ผ่านมานะครับวันนี้รายการ วาไรตี้ทีน ครับ Variety มันๆของคนวัยทีนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในตอนหน้าทางช่องไทยพิรมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ คิดอย่างไรกับฟุตบอลกับการพนัน
ถ้าให้มันหมดไปมันมันไม่ได้อยู่แล้วจับเข้าอยู่ในพวกคาสิโนให้ถูกกฎหมายไปเลย ไม่ให้แบบมีตามตรงนี้อย่างนี้มันก็จะได้ไม่ต้องหลบซ่อนๆไม่ไม่ต้องอะไรเลย
อืม
ฟุตบอลดูเพื่อความบันเทิงครับ
อืมอืม
แล้วคนเอามาเล่นการพนันครับผมว่ามันไม่ถูกครับ
การพนันไม่เคยทำให้ใครได้ดี
อืม
มีแต่ล่มจมลงไป
ถ้าเกิดว่าคุณได้เป็นนายกรัฐมนตรีล่ะ
หรือว่าจะเพิ่มกฎหมายเกี่ยวกับการทารุณสัตว์ คุณไปเที่ยวตัดงามัน คุณเคยคิดบ้างไหมถ้าสมมติว่าไม่มีมันคุณจะมีแผ่นดินอยู่หรือเปล่า
อืม
ไปเหอะหมีแพนด้าอะไรหมีแพนด้าชื่อคุณกู้ชาติเหรอไม่ใช่ช้างไทยชื่อคุณกู้ชาติทำไมคุณลืมมันไป
อืม เออ เออ